สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่สนามแข่งขันเรือยาวนครอุบลครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อแรก มื้อนี้ผมอยู่กับทีมงานสาวสวยเมืองวาริน มีคุณตาที่เพิ่นเป็นฝีพายแล้วก็เคยเอาท้ายเรือ มื้อนี้บ่ได้เอาท้าย แต่มื้อนี้มาทำหน้าที่หยังคุณตา
จ้ำ มานำเฮือ
มานำเฮือ มาเป็นจ้ำเฮือ
แม่นล่ะ
มาบอกแม่นางธรณี
แม่น
ให้ชนะ
เออ
บาดนี้ชนะบ่
ชนะมาแล้ว
ชนะจักรอบแล้ว
ห่วย บ่แม่นสามหรอกบ่ สอง สองรอบ
อ๋อ ชนะสองรอบแล้ว
แม่นล่ะ
เป็นเพราะฝีพายหรือว่าเป็นเพราะจ้ำ
เป็นเพราะฝีพายตั๊ว แนวฝีพายพาย เขาจ้ำบ่ได้พาย
จังว่า โอ้ แสดงว่ามื้ออื่นเฮาได้มาอีกอยู่ติ
แม่นนะครับ
มื้ออื่นมาอีก ครับ ครับ นี่คือสนามอุบลเนาะ
ครับ
ตาแต่ก่อนตาเป็นฝีพายให้ทีมใดก่อ
ทีมนี่ละ
เป็น
ตั้งแต่เฮือเก่าเฮือก่อน
เป็นเฮือเก่า
30 กว่าปีมาแล้วล่ะ
อ๋อ พายเรือนี่ล่ะ
ครับ ทีมก็ได้มาใหม่นี่
ทีมสาวสวยเมืองวารินเก่าหั่นล่ะ
แม่นล่ะ
เป็นรุ่นต่อรุ่นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้วางมือแล้วให้ลูกหลานเพิ่นพาย
ให้ลูกหลานพายเดี๋ยวนี้
เออ เฮายกฐานะมาเป็นจ้ำ
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับ สาวสวยเมืองวาริน สนามอุบลราชธานีนะครับ